สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับต้องบอกว่าโครงการล้านลูกล้านพลัง โดยปีที่ ห้า นี้นะครับคาราวานของเรายังออกเดินทางนะครับไปมอบลูกฟุตบอลไปมอบความสุขนะครับซึ่งในปีนี้ครับเราได้ขยายพื้นที่ส่งมอบลูกฟุตบอลครับไปยังเยาวชนในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับถึงแนวชายแดนเลยครับเพื่อส่งมอบความสุขส่งต่อโอกาสต่างๆนะครับไม่แน่ฮะว่าในอนาคตข้างหน้านะครับในสักวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นน้องๆก้าวขึ้นมาเล่นในไทยลีกนะครับอาจจะไปในระดับเอเชียหรือแม้กระทั่งว่าจะขึ้นไปในระดับโลกในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ
ก็เรียนคุณอภิเชษฐ์ ศรีวัฒนประภา ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ รักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการ สายงานการตลาด กลุ่มบริษัท King Power ท่าน ที่ได้กรุณาเลือกจังหวัดสิงห์บุรี และก็โรงเรียนอินบุรี ในวันที่ในวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสถานที่ปล่อยคาราวานครั้งหนึ่งได้สร้างสรรค์สนับสนุน และให้โอกาสเด็กและเยาวชนไทย ได้พัฒนาทักษะ ด้านกีฬาฟุตบอลแก่
ท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอินบุรี คณะสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของกลุ่มบริษัท King Power ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดโครงการล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทยปีที่ห้าณโรงเรียนอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้ กลุ่มบริษัท King Power ได้มุ่งมั่นดำเนินโครงการเพื่อสังคม โดยโครงการล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย เป็นหนึ่งในโครงการด้านกีฬา ซึ่งที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่มอบลูกฟุตบอลไปแล้ว
ปฏิบัติการและรักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานการตลาดกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์เป็นอย่างสูงนะครับ ในลำดับถัดไปครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐวรรณ ศรีทองผู้อำนวยการ
สิงห์บุรีอ่างทอง คุณบุษาโตมีปลัดอาวุโสเขตอินบุรี คุณอภิเชษฐ์ ศรีวัฒนประภาผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ และนักเรียนโรงเรียนอินบุรี และเยาวชนในจังหวัดสิงห์บุรี ได้มีโอกาสในการพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอล ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่ได้รับสนามฟุตบอลเยาวชนขนาด สามสิบห้าคูณห้าสิบห้า เมตร ซึ่งเป็นสนามมาตรฐานระดับฟีฟ่าโปรสอง เพื่อให้
ภาพเคลื่อนไหวได้เลยครับ อ่า ขออนุญาตมองตรงกลางนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวขอภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ไหมครับ ขอภาพเคลื่อน ภาพนิ่งหน่อยครับ ได้นะครับได้นะครับ
ครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งครับผม
นี่ก็ มองทั่วๆนะครับ ทางด้านขวามือของตัวเองนะครับขวามือของตัวเองนะครับของท่านครับ
พี่สตาร์พี่สตาร์ พี่สตาร์ครับขอเอาลูกบอลออกหนึ่งลูกครับจับร่วมกันจับนะลูกครับผมโอเคครับผมขออนุญาตมองกล้องผมเหมือนเดิมนะครับหันมาด้านนี้นะครับครับผมหนึ่งสองสาม ดีครับผมสวยงามครับผมสักครู่นะครับ
กิจกรรมในวันนี้หน่อยความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างกิจกรรม
ขอบคุณทางกลุ่มบริษัท King Power มากครับ ที่มาจัดกิจกรรมที่จังหวัดสิงห์บุรีถิ่นวีรชนคนกล้านะฮะซึ่งเรามี บรรพบุรุษนะที่มีความเข้มแข็ง นะมีจิตใจกล้าหาญครับในเชิงศึกสงครามนะแต่วันนี้ชาวสิงห์บุรี มีความกล้าหาญในเชิงกีฬาครับ ต่อไปนี้เนี่ยเราจะสู้ในเรื่องกีฬาให้เด็กเยาวชนครับได้มีโอกาสในการที่จะแข่งขันกีฬา ให้เก่งทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆหรือประเทศอื่นครับครับ
อืม
ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้จังหวัดสิงห์บุรีครับ
อืม ได้เลยได้เลยโอเคป่ะ เดี๋ยวนะ ได้ไหม แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเคได้ไม่ล้ำอ่ามันดีต่อเด็กและเยาวชนอย่างไรบ้างครับ
ดีมากครับกีฬาเป็นสิ่งที่ ช่วยเรื่องสุขภาพอันดับแรกฮะ อันดับที่สองคือเรื่องจิตใจ เรื่องสุขภาพนี่ ก็เห็นกันอยู่นะครับว่า สุขภาพแข็งแรงก็เป็น สิ่งที่นำไปสู่ การปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนประชาชนทั่วไปนะฮะขอให้ออกกำลังกายกัน ครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ทางด้านสาธารณสุขก็จะเบานะฮะในเรื่องของการ บำบัดรักษา ส่วนทางด้านจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่า คนถ้าได้ออกกำลังกายนะฮะได้มีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับเรื่องกีฬาเนี่ยก็จะไม่หมกมุ่นไปสิ่งอื่นโดยเฉพาะเด็กเยาวชนนะครับเพราะเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากสำหรับคนไทยครับเราต้องช่วยเหลือเด็กเยาวชนเหล่านี้นะฮะให้ปราศจากยาเสพติดเพราะฉะนั้นกีฬาคือสิ่งหนึ่งฮะที่จะช่วยให้เด็กเยาวชนปลอดภัยจากยาเสพติดครับ
อืม และอย่างกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ยก็เป็นกีฬาสำคัญอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ King Power เขาแจกลูกฟุตบอลให้เด็กไทยทั่วประเทศเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากครับว่ากีฬาฟุตบอลคือกีฬา อันดับโลกนะฮะที่เด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทุกคนเนี่ยทั่วโลกเนี่ยคลั่งไคล้กับกีฬาฟุตบอล ครับดูได้จากการแข่งขันฟุตบอลกีฬาซีเกมหรือกีฬาซูซูกิคัพที่ผ่านมานะฮะ ว่าฟุตบอลยูโรฟุตบอลโลกครับที่จะมาถึงในโอกาสใกล้นี้นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ คนไทยหรือคนทั่วโลกเฝ้ารอแล้วก็เด็กเยาวชนเราก็นิยมชมชอบกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างยิ่งนะครับ กีฬาฟุตบอลขาด ฟุตบอลไม่ได้แน่นอนฮะแล้วฟุตบอลทุกวันนี้ก็ราคาแพงหายากในสมัยผมเนี่ยต้องหุ้นกันซื้อนะแต่ฟุตบอลต้องไปหุ้นกันซื้อไม่มีเงินที่จะซื้อคนใดคนหนึ่งนะแล้วบอลสมัยก่อนก็เป็นบอล รุ่นเก่าใช้เอ็นเย็บ เตะไม่กี่ทีก็แตก แต่ของ King Power ดีมากผมสัมผัสแล้วเมื่อกี้ลองเคาะเคาะเคาะดูแล้วเป็นฟุตบอลที่ดีมากคุณภาพดีมาก เห็นว่าแจกให้เด็กด้วยหลายคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กได้ฟุตบอลไปใบหนึ่งเนี่ยเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะครับเขาจะเอาฟุตบอลนี้ไปเตะไปชื่นชมนอนกอดตอนกลางคืนได้เลยฮะ เพราะเป็นความฝันของเขาในอนาคตเด็กเหล่านี้ นอกจากจะเล่นฟุตบอลเก่งแล้วเนี่ยอาจจะได้มีอาชีพนะครับในเรื่องของการกีฬาฟุตบอลด้วยอาจจะร่ำรวยมีเงินทองเป็นหมื่นล้าน แสนล้านได้นะครับถ้าเขาเล่นเก่งนะ
อืม
ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วครับอยากให้ขอบคุณขอบคุณอีกทีขอบคุณ King Power หน่อยที่ทำโครงการดีๆแบบนี้แจกลูกฟุตบอลให้เด็กไทยทั่วประเทศเนาะอ่าตัวแทน
ต้องขอบคุณทางกลุ่มบริษัท King Power เป็นอย่างยิ่งครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยกมือก็ได้ไปอีกทีหนึ่งสองสาม
ที่ ครับขอบคุณกลุ่มบริษัท
ขอบคุณ
King Power เป็นอย่างยิ่งครับที่ให้โอกาสเด็กไทยทั่วประเทศนะฮะแจกฟุตบอลหนึ่งล้านลูก
ส่งซิกประมาณนี้
ผมว่ายังไม่พอแล้วครับ เด็กไทยน่าจะมีสัก ยี่สิบล้านคนได้ แจกให้มันครบฮะแจกให้ครบทั่วประเทศเลยความฝันของเด็กไทยทั่วประเทศเนี่ยที่จะมี กีฬาฟุตบอลในหัวใจเนี่ยนะฮะ จะได้ประสบความสำเร็จนะฮะฝันที่เป็นจริงครับขอบคุณมากครับขอบคุณแทนเด็กๆทุกๆคนด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
เย้ เข้าตะข่ายไปแล้ว
นั้นเด็กที่ วัดจำปาทองเนี่ย พ่อติดใจบอกให้ไปอย่างนี้วัดจำปาทอง วัดกลาง
ชิดๆหน่อย ประกบหน่อยประกบหน่อย เออครับผม